สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เจี๊ยบโคตรแซ่บของเรานะคะ จะพามาชมไดฟูกุร้านน้อยๆของเรานะคะพี่ๆ ร้านก็จะตั้งอยู่ที่รถไฟฟ้า ช้างเอราวัณนะคะ พี่ๆคนไหนผ่านไปผ่านมาก็แวะมาหาน้องเจี๊ยบสุดสวยได้นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำขนมไดฟูกุของเรา ซึ่งค่อนข้างจะมีหลากหลายไส้ ตอนนี้นะคะที่ร้านของเราผลิตทั้งหมด สิบสอง ไส้นะคะพี่ๆ จริงๆไส้ค่อนข้างที่จะมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ เศรษฐกิจค่อนข้างจะเงียบ เจี๊ยบก็ไม่ได้ทำมาเยอะนะคะ ตัวนี้ที่พี่ๆเห็นนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สามสิบห้า ลูกนะคะ ในหนึ่งกล่อง ตัวนี้ก็จะตกกล่องละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจนะคะ ก็จะมีเรทราคาส่งให้พี่ๆด้วย มีทั้งแป้งสำเร็จรูปแล้วก็ปั้นส่งให้กันเลยค่ะ ตัวนี้เจี๊ยบขายอยู่หน้าร้านนะคะ สิบ บาทนะคะ สิบ ลูกแถมฟรีหนึ่งลูกนะคะ ตัวนี้ก็จะผลิตสดใหม่ทุกวัน confirm ในความนุ่มๆเลยค่ะ ไดฟูกุของเจี๊ยบนะคะ ตัวนี้นะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยสองนะคะ ตรงตลาดช้างเอราวัณ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือตลาดสังกะสีเก่านะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นอ่าตลาดโพทองแล้วนะคะ โพทองช้างเอราวัณนะคะ พี่ๆ ของเจี๊ยบจะอยู่ซอยสองนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ มาซื้อแล้วบอกว่าตามมาจากช่อง YouTube ของน้องเจี๊ยบนะคะ เจี๊ยบก็จะแถมให้อีกหนึ่งลูกนะคะ ปกตินะคะจะเป็นสิบแถมหนึ่งนะคะ แต่ถ้าพี่ๆนะคะ กดไลค์กดติดตาม แล้วก็บอกว่าตามน้องเจี๊ยบมาจากช่องเลยค่ะ มารับฟรีเพิ่มอีกหนึ่งลูกนะคะ ตัวนี้เจี๊ยบก็จะให้เป็นการขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่ตามมาอุดหนุนกัน วันนี้นะคะก็ค่อนข้างจะเงียบ เงียบมากๆเลยค่ะ สังเกตตลาดไหมคะพี่ๆ คนก็จะเดินค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็พ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็หายไปเยอะเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นอ่าเกี่ยวกับ เราหยุดสงกรานต์เนอะพี่เนาะ แล้วก็อยู่ในช่วงอ่าเปิดเทอมด้วย ผู้ปกครองพ่อแม่พี่น้องก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ เยอะกันเลยทีเดียวนะคะ ก็สู้ๆกันต่อไปค่ะ ทั้งลูกค้าแล้วก็แม่ค้านะคะ ตอนนี้ก็ลูกค้าเต็มร้านเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ ลูกค้าประจำเลยนะคะ ของน้องเจี๊ยบที่มาอุดหนุน โดยเฉพาะน้องตัวน้อยๆของเจี๊ยบนะคะ ทุกครั้งที่เปิดร้านนะคะ ก็จะมาอุดหนุนทุกรอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะซื้อ สิบ บาท ยี่สิบ บาท หรือ สามสิบสี่สิบ บาทนะคะ โอ้โห แม่ค้าบอกได้เลยว่า ดีใจมากนะคะ ร้านของเรานะคะจะขายได้นะคะ ต้องขอบคุณเลยค่ะ ลูกค้าตัวน้อยของเจี๊ยบนะคะ ผ่านมาเมื่อไหร่ก็จะต้องดึงมือคุณแม่คุณพี่คุณน้องคุณอาแวะซื้อทุกรอบอุดหนุนกันทุกรอบนะคะ วันนี้ก็นี่ค่ะลูกค้าประจำของเจี๊ยบเลยซื้อทุกอาทิตย์เลย จัดทุกอาทิตย์ค่ะ ไม่ต่ำกว่า หกสิบ บาทร้อยนึงนะคะ ขอบคุณน้องจริงๆนะคะ ก็นะคะตลาดของเราช่วงนี้นะคะ พี่ๆมีของใหม่ๆหลากหลายมาขายเยอะมากนะคะ อาทิน้ำลำไยปลาหมึกย่างนะคะ ค่อนข้างที่จะขายดี ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ลองแวะมาเที่ยวมาดูกันนะคะว่าสินค้าหลากใหม่แปลกใหม่ทุกอย่างก็มีมาเยอะเพิ่มมาขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่สำหรับวันนี้ก็มาฝากร้าน ของไดฟูกุก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงหลังๆนี้เจี๊ยบไม่ค่อยมีคลิปออกมาให้พี่ๆได้ดูกันเลย เพราะว่าต้องกลับไปทำบ้านนะคะ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็เลยไม่ได้อัปเดตหน้าร้านว่าตอนนี้เราขายอะไรบ้าง ส่วนน้ำปลาร้านะคะข้าวปุ้นซาวหรืออาหารแห้งกึ่งสำเร็จรูปต่างๆนะคะ เจี๊ยบก็ยังขายอยู่นะคะพี่ๆ แต่ก็ให้อ่าลูกน้องขายให้อีกคนนึงก็ยังไม่ได้มาเก็บบรรยากาศของการขายน้ำปลาร้ามาให้ดู เดี๋ยววันไหนนะคะ เจี๊ยบว่างก็จะมาเก็บบรรยากาศของการขายน้ำปลาร้ามาให้พี่ๆดูนะคะ วันนี้ก็ขอฝากขนมไดฟูกุก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็ขออนุญาตตามกระแสค่ะอ่ากระแสตรงไหนมาเจี๊ยบก็ขอจับกระแสตรงนั้นมาขายก่อน แต่ว่าขายหลักๆเลยก็คือยังขายน้ำปลาร้าเจ๊เจี๊ยบโคตรแซ่บเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะพี่ๆเดี๋ยวเป็นอาทิตย์หน้านะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสว่างๆนะคะ เจี๊ยบก็จะมารีวิวน้ำปลาร้าเจ๊เจี๊ยบโคตรแซ่บนะคะ เดี๋ยวจะมาตำมายำให้พี่ๆดูสำหรับวันนี้ก็ขอฝากขอฝากขนมไดฟูกุสุดแสนอร่อยนะคะ ทั้งหมดก็ สิบสอง ไส้เหมือนที่พี่ๆเห็นเลยนะคะ ไส้ขายดีสุดนี่ก็จะเป็นไมโลช็อกโกแลตนะคะ ค่อนข้างจะขายดีแล้วก็สตรอเบอรี่ วันนี้ค่อนข้างที่จะเงียบนิดนึงนะคะ ปกติก็ลูกค้าจะลุมเยอะมาก ประมาณทุ่มนึงก็คือจะหมดแล้วนะคะ วันนึงเจี๊ยบก็จะขายได้ประมาณวันละ สามร้อยห้าสิบ ก้อนถึง ห้าร้อย ก้อนนะคะพี่ๆแต่วันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบหยุดสงกรานต์ไปก็ถือว่าเป็นวันแรกนะคะ ที่กลับมาขายในช่วงอ่าเดือนเมษาที่ผ่านมานี้ก็ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีค่ะ เพราะว่าลูกค้าอ่าประจำของเราเดิมๆก็กลับมาอุดหนุนเจี๊ยบนะคะ ก็ทำให้แม่ค้าได้ชื่นใจ ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ แต่ว่าเวลาที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาอ่าประมาณห้าโมงหลังจากหกโมงทุ่มนึงไปก็ลูกค้าก็จะเยอะขึ้น ก็คิดว่าวันนี้ก็น่าจะขายหมดค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบไม่ได้เอามาเยอะนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆมากๆนะคะ ที่ติดตามขอบคุณค่ะ